วันนี้เราจะมาทำการทดลองนะครับว่าระดับน้ำตาลในเลือดมันส่งผลยังไง ถ้าเรารับประทาน Bios S หนึ่ง สองคุณหมอเต้จะมาร่วมทดลองด้วยนะครับ เราจะดื่มน้ำหวานตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะมีเครื่องวัดระดับน้ำตาลในเลือดจะมาดูกันว่าเป็นยังไง ก่อนที่จะกิน Bios เนี่ยเราได้วัดกันแล้วนะ ของผมขึ้น หนึ่งร้อยสิบสาม ของหมอเต้เท่าไหร่
ร้อยสิบสอง
หนึ่งร้อยสิบสอง โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคนหนึงจะกิน Bios S อีกคนหนึ่งไม่ได้กิน Bios S แล้วก็จะกินน้ำหวานในปริมาณเท่ากัน หลังจากนั้นดูซิว่ามีผลต่อระดับน้ำตาลในอย่างไรนะครับ โอเค ตอนนี้สองทุ่มยี่สิบเอ็ดนะครับ ตัว Bios S นะครับ ใช้กับน้ำเย็น สองร้อยห้าสิบ มิล ตัวนี้เป็นไฟเบอร์ matrix ไฟเบอร์สูตรเฉพาะ โดยหลักการแล้วเนี่ยมันจะจับกับโมเลกุลน้ำตาล แล้วก็ slow release เข้าไปในกระแสช้าๆ ฉะนั้นตามทฤษฎีแล้วเนี่ยระดับน้ำตาลจะต้องไม่ shoot โอเค ลองดูครับ ตอน
กว่าไหม
กินนี่คือสองทุ่มยี่สิบสองนะครับ ผมจับเวลา สิบ นาทีนะครับ อ่าตึงเดี๋ยวเรามาดูกัน หลังจากผ่านไป สิบ นาทีแล้ว เดี๋ยวเรามาดื่มน้ำหวานกัน โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ ใกล้จะครบ สิบ นาทีแล้วนะครับ เราคงไม่ต้องนับถอยหลังพร้อมกันเนาะ
เขาดาวเขาดาว
เข้าใจว่าไฟเบอร์คงแผ่คลุมลำไส้เราเรียบร้อย
ใช่ครับ โดยโดยปกติก็คือ สิบถึงสิบห้า นาที โอเค ครบเวลาแล้วนะครับ ยี่สิบสามสาม จากนั้นเราก็จะมาดื่มอันนี้ขวดใหม่เนาะ
ลืมเทน้ำหรือเปล่า
โอเค
มีเสียงซ่าแต่ใหม่จริง
ใหม่จริงใหม่จริง อ่า
ลืมเทน้ำจริง
แต่ ไม่รู้สึกเปรี้ยวปาก
พอดีสองแก้วเป๊ะเลย
อ่ะมาลองดูกัน
ชนแก้วกันค่ะ
เชียร์
แม่มันก็อร่อยจริงๆนะ
ถือโอกาสกิน
หมดแก้วเลยเหรอ
อืม
อืม
แล้วเราต้องทิ้งไว้นานแค่ไหนถึงจะวัด
ใส่
โอ้เข้าไปมันก็ขึ้นแล้วไหมอ่ะอาจจะรอสัก
เหรอ มันดูดซึมเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ จากท้องปึ๊กมานิ้วเงี้ยนะ
เออนะให้เวลามันนิด
ใช่ไหม
อะไรสิบนาทีนะคะ
มีใครรู้บ้างไหมครับว่า
อืมนี่รส
ว่ามันใช้เวลาดูดซึมแค่ไหน
น้ำแข็งอร่อยอะเนี่ย
เหรอ อย่ากินน้ำแข็งเยอะ เดี๋ยวมันเจือจาง
สำลีต้องเข้าแล้ว
อีกสิบนาทีไหมคะ
คนมั่วเอาจริง
เราได้สักสิบนาทีไหมคะ พี่ลงไปลบ
อ่าได้
อ่ะ
อ่านให้คุณผู้ชม
นี่สองทุ่มสามสิบห้านาที
เราจะทิ้งไว้สิบนาทีเลยเหรอ หรือว่าเดี๋ยวเราจะมามาอัดให้ดูใหม่ จะรันยาวเลยเหรอ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โอเค ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
เร็วใกล้แล้วสิบเอ็ดแล้ว
ตืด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 
ลมได้ไม่ต้องรู้
อ่า โอเคครับ
เราก็ได้เกียรติได้รับเกียรตินะคะจากผู้ตรวจกิตติมศักดิ์นะคะพี่เล็กค่ะ
ได้แล้ว นี่ครับยี่สิบสี่ห้า เนาะ หลังจากดื่มน้ำหวานไป สิบ นาที เราจะดูคนแรกก่อน คนแรกคือคนที่ไม่ได้กินไบออส
ไม่มี ไม่มีไฟเบอร์ช่วย
ไม่มีไฟเบอร์
เรามาดูกันค่ะว่าค่าน้ำตาลเนี่ยอ่าเสียบแผ่นเข้าไปแล้วนะคะ
อ่ะ นี่ติดแล้ว อันนี้ชี้บางเฮ้ยเจ็บน้อยกว่าว่ะ
อุ้ยทำไมไม่เห็นออกเลยอ่ะ
เข็มมันดีจริง
นี่
โอเค
แล้วเราก็
ๆเริ่มมาตัวแล้วเริ่มมาตัวแล้ว
ขึ้นมาแล้วแล้วเราก็โอเค
อ่ะ
เอาเอาสำลีมากดเลย
เอา
เอาสำลี
เจ็ดละเจ็ดละเท่าไหร่
เอาสำลีเอาสำลีมากดโอ้
เท่าไหร่
อะไรอ่ะ
ร้อยหกสิบแปดหกสิบ
ร้อยหกสิบ
โอ้โ
อ่
เจ็ด
ห
า
ที่กดไว้ไหลโอเคโอเค
โอเค อ่ะแล้วตอนนี้ออกนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
สำหรับอันนี้ที่ใช้ไฟเบอร์ช่วยจะลองปลายหรือลองข้างคะ
ผม ได้หมด
เอาข้างดีกว่านึงมันลองปลาย
อ่า
มาแล้วดูดเลย
อ่ะ
เยอะอะ
โอเค
โอ้ สี่สามประมวลผลไวมากนะคะหนึ่ง ศูนย์
อุ้ย
โอ้ ย
เท่าไหร่
ไลฟ์เลยไลฟ์
ร้อยสามโอ้โห
เฮ้ ย
ไออันนี้ไม่ธรรมดาจริง
โหดมาก
เออมันน้อยกว่า
เฮ้ย
จาก
เมื่อกี้อะ
จากโซนอะไรนะจากโซนสีแดงเป็นโซนสีเขียวเลยอ่า
อ่ะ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  ให้ดูให้ดูให้ดูข้อมูลนะครับอันนี้เขาบอกว่าค่าระดับน้ำตาลในของเรานะครับระหว่างที่งดอาหารนะตอนนี้เราใช้อีกฝั่งหนึ่งก็คือหลังทานอาหารอุ้ย
ให้ดูให้ดู
หลังทานอาหารสองชั่วโมงนะครับโอเคโซนอ่ะเราดูค่านี้เนาะหลังทานอาหารสองชั่วโมงนะครับแต่ถ้าใครจะไปตรวจร่างกายที่เขาหมอบอกให้งดน้ำงดอาหารก็คือต้องมาดูฝั่งนี้เนาะอ่ะเรามาดูฝั่งหลังทานอาหารสองชั่วโมงนะครับโซนสีเขียวก็คือน้อยกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิกรัมนะครับต่อเดซิลิตรเนาะเมื่อกี้เรา คุณหมอเต้ได้หนึ่งร้อยหกสิบกว่านะครับก็คือไม่มีไฟเบอร์ช่วย นะครับขึ้นไปอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าภาวะเสี่ยงเนาะนะครับน้ำตาลขึ้นไปถึงขนาดนั้นแต่ถ้ามีไฟเบอร์ สูตรเฉพาะของเรานะครับเนี่ยมันจะอยู่ในโซนนี้ก็คือหนึ่งร้อยสามนะครับแม้จะกินเท่ากันนะอันนี้เห็นชัดเจนมากๆเลยนะครับว้าวมาก ไม่คิดว่าจะขนาดนี้นะ
ลดลงอีกต่างหาก